11 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานเปิดงานฉลองโอกาสครบรอบ100 ปีแห่งการสถาปนาโรงเรียนวัดสุทธิวรารามณโรงเรียนวัดสุทธิวรารามเขตสาทรกรุงเทพมหานคร เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการนี้ได้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณบริจาคเงินสร้างหอประชุมเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานในโอกาสครบรอบ100 ปีแห่งการสถาปนาโรงเรียนวัดสุทธิวรารามวันที่ 3 กรกฎาคม 2554 ซึ่งตั้งอยู่ณชั้น 10 อาคารเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 โอกาสนี้ทรงเปิดนิทรรศการวิชาการศตวัชรบงกช100 ปีสุทธิวราราม โรงเรียนวัดสุทธิวรารามเป็นโรงเรียนแรกที่ตั้งขึ้นโดยต้องพระราชนิยมของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์จนเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายอาทิ ในแต่ละปีการศึกษานักเรียนสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยในคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้กว่า70% นอกจากนี้มีชื่อเสียงด้านดุริยางค์โดยเป็นแชมป์โลกโรงเรียนแรกที่ชนะเลิศจากการแข่งขันกับต่างประเทศในระดับมัธยมศึกษา ด้านดนตรีไทยชนะเลิศระนาดทุ้มซออู้เดี่ยวจะเข้และขับร้องเพลงไทยเดิม ด้านกีฬาได้แชมป์เหรียญทองระดับประเทศหลายประเภทอาทิเทควันโดว่ายน้ำบาสเกตบอลและฟุตบอลที่เคยเป็นแชมป์ถึง3สถาบันในปีเดียวกัน ทั้งนี้ทางโรงเรียนยังเป็นศูนย์การแข่งขันเนชั่นแมนสพทฟุตซอลลีกรุ่นอายุ 15 ปีและรุ่นอายุ 17 ปีด้วย ส่วนกิจกรรมลูกเสือชนะเลิศในการแข่งขันสวนสนามถึง 8 ปีซ้อนรวมทั้งชนะเลิศสวนสนามของนักศึกษาวิชาทหารและได้รับการยกย่องจากกรมการรักษาดินแดนเป็นเรื่องในเรื่องของการเป็นนักศึกษาวิชาทหารที่มีระเบียบวินัยดียิ่งเป็นเวลา 9 ปีติดต่อกัน ปัจจุบันมีนักเรียน 3,520 คน ครู 148 คน ผู้บริหาร 22 คน และมีนายสุนันทวิทย์พลอยขาวเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน